โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับ N One XD วันนี้ผมจะพูดเบาละ เออ วันนี้จะอยู่กับ map อะไรวะ map Manow Piece วันนี้ผมจะมาสอนหาอีสเตอร์เอก รีบทำนะครับ พรุ่งนี้เอาออกแล้ว จากผมได้ยินมาจากไอ้ข้าวมันไก่ใส่ไข่เจียว เออ นั่นแหละ นี่นะมามันก็จะเป็นไอติมอย่างนี้เลยนะ พอเรากดคลิกในจอ จะได้เลือดมาประมาณ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ได้เลือดมาประมาณพันล้านหรือหนึ่งบีนี่แหละ อ่ะ ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ โอเค ไปเรื่องไปเลย ตามมาครับ เราเกิดมาเดินมาตรงนี้ปุ๊บ ให้มองไปหลังเกาะ มองมาทางนี้แล้วก็ตรงไปเลยครับ นี่ครับ มาถึงเกาะนี้เราขึ้นทั้งไปข้างบนเลย นี่ครับพอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บให้เดินไปหลังเกาะครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับตามมา พอเรามาตรงนี้ปุ๊บตามมาอีกครับ โอเค เรามาตรงนี้ปุ๊บตามมาครับไอตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ทุกคนเห็นอะไรใสๆไหมครับ นั่นแหละครับ รีบกดนะครับ อันนี้เป็นของอีสเตอร์เอกนะ เออ พรุ่งนี้เอาออกรีบมากดนะครับ